อ่า เอาพูดเราพูดถึงงานวันนี้กันก่อนเลยดีกว่า
นะวันนี้นะครับก็ MChoice Fan Day สองพันยี่สิบสี่ Happy Carnival เนาะก็ วันนี้คือเตรียมโชว์มาเยอะมากๆผมว่าวันนี้ แฟนๆน่าจะอิ่มเรียกว่าไงอิ่มใจกลับบ้านนะเพราะว่าวันนี้เรามีแบบว่าเหมือนเป็น Pre-debut ของ อ่ากลุ่มกลุ่มหนึ่งใช่ใช่ใช่กลุ่มกลุ่มหนึ่งด้วย
ศิลปินในค่าย ครับผม
ใช่ครับ
เรามีโชว์ของเราด้วย
มีครับมีแน่นอนครับผมก็
มีครับมีครับเพราะแบบแต่ละคนในค่ายก็เตรียมโชว์มาเพื่อให้อ่าทุกคนได้รับความสนุกภายในวันนี้นะครับผม
ใช่วันนี้คือโชว์ที่พวกเราซ้อมมาวันนี้เอ้ยโชว์ที่พวกเราจะมาโชว์วันนี้คือพวกเราซ้อมกัน หนักมากๆทุกคนเลยจริงๆแบบว่าซ้อมกันหนักมากจริง
เราเราของเราเองมีทั้งโชว์เดี่ยวและโชว์คู่ไหมวันนี้
ๆไม่บอก
ไม่บอก
ไม่บอกหรอก
ไม่บอก
หน้าตามีพิรุธนะ
อะไรนะครับ
หน้าตาดูมีพิรุธนะ
น่าจะดูมีพิรุธก็เดี๋ยวอีกเนี่ยไม่กี่นาทีก็ได้รู้แล้วใช่
ก็ต้องก็ต้องรอดูครับผม
โชว์คู่เป็นยังไงนะคะที่เตรียมไว้
แหมเขาหลอกถามเนี่ยเห็นไหมเราไม่หลงกลหรอกเนาะ
เออ
เอ่อ
ก็น่ารักครับโชว์คู่น่ารักโชว์คู่น่ารัก
อ่าก็เดี๋ยวเรารอดู
เดี๋ยว
เพราะผมว่าทุกคนชอบโชว์คู่นะจริงๆ
ไม่ได้ดูอยากดูอยากโชว์เลยนะตอนนี้เลย
ไม่ก็คือ spoil ยังไงทุกคน จะได้แบบว่าเฮ้ยรอดูว่าเป็นยังไงอะไรเงี้
spoil spoil spoil
อ่าแปลว่ามีโชว์คู่แน่นอนแล้วโชว์เดี่ยวล่ะคะ
ยครับผม
นี่ถามหลอกถามอีกอะ
โชว์เดี่ยว
โชว์เดี่ยวก็ ก็จะแบบ ค่อนข้างไม่เหมือนกันนิดนึงแต่ว่า แต่ว่า ก็น่ารักทั้งคู่
อ่ะโอเคอัปเดตหน่อยดีกว่าปีหน้าเรามีอะไรกันบ้างอ่าแฟนๆอยาก
ปีหน้าเนาะก็
หน้าก็มี fan meet ครับผม
ถ้าตอนนี้มีชัวร์ๆก็เป็นวันที่ไม่รู้บอกวันได้ยังน่าจะบอกได้แล้วก็เป็นวันที่ สิบหก มีนา นะครับผมสถานที่ไม่แน่ใจบอกได้หรือยังยังไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผิดนะครับ
ใช่
ก็เป็นวันที่สิบหก
ก็ save save ดีกว่า
สิบหกมีนาคมปีหน้านะครับ
ครับผมปีหน้า
เจอกันแน่นอนแฟนมีตมีน-ปิงนะครับผม
อ่าแล้วก็มีอะไรอีกคะ
ก็ปีหน้าก็ จริงๆ
ที่บอกได้อ่ะที่บอกได้ก่อน
ที่บอกได้เหรอคือเราก็ไม่ชัวร์เหมือนกันต้องถามคุณเคก้องอ่ะจริงๆเราก็แบบไม่ค่อยกล้าพูดอะไรเดี๋ยวแบบกลัวพูดแล้วไปแล้วเขามาแบบ เอ้ยนี่ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ว่ามี plan อยู่แล้วมี
มีแผนครับมีแผนมีแผน
plan อยู่แล้วมีทั้งแบบเดี่ยวและคู่เลยไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าปีหน้าเรามีแบบว่าไปต่างประเทศด้วยแบบว่า เรียกว่านะไปทัวร์นิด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 หน่อยหน่อยๆต่างประเทศ
ใช่ใช่ก็ทุกคนน่าจะเริ่มเริ่มเห็นกันบ้างแล้วว่าแบบปีหน้าเราไปประเทศไหนอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็รอติดตามรอติดตามอยู่ดี
อย่างปีหน้าเนี้ยพี่ก้องเขาเตรียม debut T-Pop ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราแบบอยากจะแบบมีร้องพงร้องเพลงออกอะไรกันบ้างไหม
หมายหมายหมายถึงว่า
เราสองคน
ความชอบเหรอ
หมายถึงว่าออกซิงเกิลเหรอเดี๋ยวนะ
เอาซิงเกิล
เออ
อ๋อ
ด้วยกันอะไรอย่างนี้ไหนๆเขามา
อ่า
T-Pop กลุ่มแล้วไง
โหยก็มีนะแต่คนข้างๆผมอะ
อ่า
ก็
ยังไงว่าไงว่าไง
อยู่ อยู่เฉยๆดีกว่า
อยู่เฉยๆก็ก็หล่อแล้วใช่ไหมเออก็หล่อแล้ว
อยู่เฉยๆดีกว่าครับผม
แต่เราอยากทำเราอยากทำ
อยากทำอยากทำครับแต่วันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนจะสนุกจริงๆนะแบบ ไม่รู้อะรอดูแล้วกัน
ใช่เพราะเราแบบว่าเมื่อวานก็มา run through กันถึงดึกเลยครับเพราะแต่ละโชว์ก็ทุกคนตั้งใจกันมากๆ
ใช่ใช่
อันนี้เราวนกลับมาที่โชว์ก่อนใช่ไหม
เลยครับ
ใช่
ใช่ฮะ
ไม่อยู่ดีๆมันนึกขึ้นมาได้พอดีไงแบบ
ว่าแบบอ๋อถ้ายังไม่มีเพลงปีหน้าวันนี้ได้ฟังแน่นอนใช่ไหม
ใช่ ถ้ายังไม่มีเพลงปีหน้าวันนี้ได้ วันนี้ได้ฟังแน่นอนได้ฟังเพลงเพลงที่เตรียมมาใช่ไหมอ๋อใช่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 
ได้ฟังเพลงใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
อ่ะเพิ่งผ่านอ่ารอบอ่าแฟนดอมเรา
ใช
ใช่ครับ
่
มาใช่ไหมคะเออสอง
สองปีนะครับก็
สองปีครับผม
ปีแล้วเป็นไงบ้างคะ
จัดที่นี่เลยเนี่ยให้แฟนๆมาที่นี่ก็รู้สึก
ใช่ ครับผม
อบอุ่นมากดีใจมากที่แบบอยู่ด้วยกันมาต้องสองปีแล้วรู้สึกเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่แบบ อยู่ด้วยกันมาตลอดถึงแม้ว่าคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับ
ครับผมก็ดีใจครับที่ทุกคนแบบว่า support มาตลอดสองปีครับผมแล้วก็อ่าทุกคนก็มีความสุขภายในวันที่จัดงานด้วยครับผมก็ได้มาแบบเห็น
ใช่ครับ
moment น่ารักน่ารักแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับทุกคนครับผม
แล้วก็ได้แล้วก็ได้รับเค้กกลับบ้านไปด้วยทุกคนเลยใช่เค้กอร่อย
ใช่เค้กอร่อย เค้กอร่อย
เป็นไงบ้างคะความเติบโตของด้อมเรา
ความเติบโตเหรอครับ ผมว่าก็เรื่อยๆนะแบบว่าน่ารักดีแฟนคลับผมว่าแอเรียแปดสิบหกน่ารักมากๆนะ
ใช่น่ารักทุกคนเลยครับ
เวลาไปงานงานไหนชอบแบบว่ามีแต่คนชมว่าแบบเออแฟนคลับเราเรียบร้อยอะไรแบบเนี้ยแบบนั่งเป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ใช่ใช่
เราเราพูดถึงขอบคุณแฟนคลับแฟนคลับหน่อยไหม
ครับผม
พูดถึงแฟนคลับก็ จริงๆคือไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันคือได้แต่ขอบคุณจริงๆเนาะคือถ้าไม่มีพวกเขาก็ไม่มีเราจริงๆเนาะแบบต้องขอบคุณที่แบบว่า support จริงๆขอบคุณแบบทุกๆอย่างที่แบบทำให้พวกเราจริงๆอะไรแบบเนี้ย
ครับผมก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับ
คือทุกอย่างจริงๆนะอืมแบบทุกๆอย่างที่เขาทำให้เราอ่ะ
อืมทุกอย่างจริงๆที่แบบว่า support มาตลอดสองปีนี้ครับผม
ใช่ ขอบคุณมากๆจริงๆครับผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจนะครับ
เออ อ่ะกันฝากนะคะฝากมีน-ปิงแล้วก็ฝากแบบงานต่อๆไปในปีหน้าหน้า
โอเคครับผมก็ฝากมีน-ปิงแล้วก็ฝากอ่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนอื่นๆในค่ายนะครับทุกคนเก่งมากๆแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
มีศักยภาพเป็นของตัวเองเนาะก็อยากให้วันนี้ทุกคนมาดูไม่ไม่ต้องมาดูแค่พวกผมก็ได้มาดูแบบทุกๆคนเลยอะไรแบบเนี้ยเพราะว่า
ผมว่าทุกคนน่าจะสนุกกันภายในอ่ากันในโชว์ของวันนี้นะครับผม
ใช่ ใช่ครับ
สนุกแน่นอน
เผื่อแบบว่าโดนคนอื่นตกกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบมีลูกๆเพิ่มนะฮะ
ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหม
โอเค
ได้ได้ผมไม่ห่วงผมไม่ห่วงได้ได้
โอเคโอเคเนาะ โอเคนะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บครับ